คุณผู้ชมครับเช้าวันนี้มีข่าวที่น่าอเนจอนาถใจเป็นอย่างยิ่งมาจากด่านช่องจอมที่จังหวัดสุรินทร์นะครับหลังจากทั้งสองประเทศก็คือไทยกับกัมพูชาเนี่ยออกมาตรการปิดเปิดด่านอย่างเข้มงวดเรียกว่าปิดกันแบบ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่คนไทยนั้นก็ใจดีมีมนุษยธรรมนะครับอลุ่มอร่วยให้กับเด็กนักเรียนที่จะมาเรียนหนังสือในประเทศไทยของเราให้มีความรู้ความสามารถทันคนทันผู้นำทันคนที่จะมาล้างสมองอะไรแบบนี้แล้วก็รับคนป่วยเข้ามารักษาอย่างต่อเนื่องนะครับแต่วันนี้ สุดจะเหลือเชื่อเลยครับเมื่อรถรับส่งเด็กนักเรียนเนี่ยเข้าไป รับเด็กนักเรียนที่ประเทศเขมรเนี่ยนะครับแต่ขากลับต้องตีรถเปล่ากลับมาเนื่องจากมีรายงานนะครับว่าทางฝั่งของกัมพูชาไม่รู้ว่าเป็นทหารไม่รู้ว่าเป็นฝ่ายไหนเนี่ยนะครับไม่อนุญาตให้เด็กนักเรียนเนี่ย มาเรียนหนังสือทางฝั่งประเทศไทยนะครับก็เลยตีรถเปล่ากลับมา ไม่ให้เด็กมาเรียนหนังสือนะครับเป็นการตอบโต้ใครครับตอบโต้ไทยเหรอนะมันตอบโต้ชาวเขมรเองตอบโต้เด็กนักเรียนก็เอาว่ากันไปนะครับก็ไม่ได้ว่ากันถ้าพ่อแม่ผู้ปกครองอาจจะไม่อยากให้มาเรียนก็ได้นะครับก็อยู่ในเขมรนั่นแหละแล้วก็พยายามหาโรงเรียนดีๆในเขมรอ่านเน็ตมีหรือเปล่าถ้ามีเน็ตก็ให้ลูกเนี่ยได้ศึกษาความรู้ผ่านทางออนไลน์ไปก่อนนะครับโตมาจะได้ทันผู้ทันคนจะได้หูตาสว่างไม่โดนใครหลอกล้างสมองนะคลั่งชาติช่างเมืองแบบไม่มีเหตุไม่มีผลนะครับก็เป็นเรื่องที่น่าเสียใจแทนเด็กๆนะครับที่ถูกปิดกั้นโอกาสทางการศึกษาก็เป็นเพราะว่าการตัดสินใจของทางการของเขมรเองล้วนๆไม่มีอะไรปนเลยครับคุณผู้ชมครับ อยากสนับสนุนยุคนนะครับวันนี้ผมเอาสุดยอดสินค้านะครับแหนมยุคนครับคุณผู้ชมครับอันนี้สินค้า ขายดีนะส่งไปรษณีย์อันดับหนึ่งของจังหวัดน่านแล้วนะครับของจังหวัดน่านนะครับผมไปเช็คสถิติมาแล้วแหนมยุคนสูตรเมืองปัวเขาเรียกว่าจีนส้มนะครับจีนส้มชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามานะครับผลิตสดใหม่เสมอ <coughs> สุดยอดนะครับทำมาสามปีแล้วนะครับยอดขายต่อเนื่องไปรษณีย์บอกว่าคือยอดขายส่งอันดับหนึ่งของไปรษณีย์จังหวัดน่านการันตีเลยนะฮะชุดละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหากสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับเป็นแหนมสูตรเมืองปัวจังหวัดน่านหรือที่เรียกว่าจีนส้มนะครับเดี๋ยวผมแกะกินให้ดูนะ หรือจะสั่งซื้อในลิงก์ไลน์ก็ได้นะครับสุดยอดแล้วครับหนึ่งชุดนี่จะมีสิบชิ้นนะสิบชิ้นหนึ่งร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะนี่เขาเรียกว่าจีนส้มอ่ะใครรู้จักไหมจีนส้มเมืองปัว ของดีเมืองปัวจังหวัดน่านทำสดใหม่มีพริกขี้หนูสวนดีๆนะครับสองเม็ดอยู่ข้างในเห็นไหม เนี่ยเน้นๆเลยกินกับข้าวเหนียวนะจริงๆมีพริกขั่วนะโอ้โหสุดยอดเนี่ยเดี๋ยวดูนะหนึ่งร้อยห้าสิบนะสนใจพี่ก็ว่าสนใจสนใจเข้ามา อืมอร่อยกว่าแหนมทั่วไป แน่นอนนะ จะกินดิบก็ได้จะเอาไป ย่างเอาไปเวฟนะเอาไปปรุงสุกก่อนก็ได้เอาไปผัดใส่ไข่ก็ยิ่งอร่อยนะ ชุดละร้อยห้าสิบ อืมอืม อร่อยมากเนี่ยฮะ แพ็คใหญ่ๆเลยนะครับ อืม สนใจพี่เขาว่าสนใจสนใจเข้ามาเนี่ยกินกินแล้วก็ติดใจกินต่อนะ แหนมยุคนนะดูสิดูหนังหมูสิ สวยงามนะไม่ใส่สารด้วยนะครับอ่าเรื่องของเรื่องไม่ใส่สารนะครับพริกขี้หนูสองเม็ดกินเข้าไปโอ้โหเผ็ดกำลังดีเลยนะครับหอมมาก สีสวยๆเลยไม่ใส่สีด้วยนะครับเนี่ยฮะ อืม มันกับข้าวเหนียวอร่อยเลยนะ ชุดหนึ่งมีตั้ง สิบชิ้นอ่ะ นะเนื้อเนื้อเน้นเน้น ร้อยห้าสิบบาท สนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาได้เลยนะครับอร่อยมากอืม แหนมยุคน ผมพิสูจน์แล้วนะครับไม่ได้ทำขายเล่นๆนะครับเนี่ยมันเป็นสูตรตั้งแต่โบราณสูตรดั้งเดิม ไปไหนใครก็ทักโอ้ยุคนขายแหนมแหนมอร่อยมาก บาง